พงศาวดารภูตเทพ ตอนที่ 230 ถึงตอนที่ 231 เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะหลังจากที่ประกาศไปเนาะว่าเราจะเริ่มอาทิตย์หน้านะครับไม่ใช่พรุ่งนี้หรือวันนี้นะครับโอเคครับงั้นเรามาอัปเดตมังงะประจำวันกันดีกว่าครับก็คือเทพแห่งกาลเวลานะครับตอนต่อไปจะมาวันอาทิตย์นี้นะครับคนแปลส่งคำแปลมาให้เรียบร้อยละเหลือพี่แค่อัดเฉยๆแล้วก็จะลงให้วันอาทิตย์ ส่วนเรื่องจอมมารต่างโลกกับผู้กล้าตกอับอันนี้น่าจะต้องรอนานหน่อยนะครับเพราะว่าคนแปลของพี่นี่เขาไปต่างจังหวัดครับเหมือนไปทำบุญครั้งใหญ่เลยเห็นส่งภาพมาให้ดูอยู่ ส่วนเรื่องแปลของอีกเรื่องนะครับของเรื่องแอปป๊อปปี้นะครับอันนั้นก็ถึงตอนล่าสุดแล้วก็ไม่มีต่อนะเนาะสำหรับ 7 ตอนกำเนิดราชันมังกรส่วนแอดป๊อปปี้กำลังทำเรื่องใหม่อยู่ครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่านะแต่เห็นมันมีอนิเมะด้วยมันก็น่าจะสนุกระดับหนึ่งแหละโอเคครับไว้ค่อยมารอดูกันอีกทีนะครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับและตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่นะครับซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับสามารถเข้าไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการ donate ให้เพจบาทเดียวนะครับใคร donate เกิน100 บาทขึ้นไปนะครับติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับเพื่อเข้ากลุ่มกาแฟและอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับ วิธีการต่อสู้ของเจ้านั้นน่าสนใจดีใช้พลังของสัตว์อสูรมากกว่าพลังสัจธรรมแล้วก็นะข้ายังสามารถใช้พลังสัจธรรมสองอย่างรวมเข้ากับวิชาสัตว์อสูรได้อีกด้วยนะพรสวรรค์ของเจ้าเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำเพื่อช่วยให้มนุษย์อยู่รอดได้แน่ข้าต้องทำให้มนุษย์อยู่รอดต่อไปได้อย่างแน่นอนณเมืองศิลาธมินเมืองศิลาธมินรวบรวมเมืองย่อยๆ15 เมืองเข้าด้วยกันจนเกิดเป็นดินแดนในที่แห่งนี้สิ่งมีชีวิตต่างก็อยู่ภายใต้การปกครองของเจ้าแห่งใต้พิภพลูกหลานของคนที่ยังรอดชีวิตหลังจากยุคทมิฬได้มาตั้งรกรากกันอยู่ในที่แห่งนี้เลยทำให้มีเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่ถึง12 เมืองในดินแดนใต้พิภพเนื่องจากพวกเขานั้นไม่ต้องเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรแล้วแต่ก็มักมีการแย่งชิงกันไปมาระหว่างกันอยู่เรื่อยๆมีกระทั่งแบบเปิดเผยและไม่เปิดเผยซึ่งสมาคมทมิฬเองก็เป็นหนึ่งในเมืองใต้พิภพแห่งนี้เช่นเดียวกัน ไม่มีพวกสมาคมทมิฬในที่แห่งนี้ บัดซบเอ้ย นอกจากเอี่ยเชิงยังไม่ตาย ตระกูลศักดิ์สิทธิ์ยังโดนกวาดล้างไปจนหมดสิ้น ข้าจะกลับเมืองกอรี่ตอนนี้ก็ไม่ได้ แถมพวกสมาคมทมิฬก็คิดจะกำจัดข้าไปอีก อย่าตำหนิข้าเลย ถ้าข้าจะขายข้อมูลของเมืองกอรี่ให้กับพวกอูกุย สุดท้ายแล้วข้าจะทำทุกวิถีทางให้กลายเป็นเจ้าเมืองกอรี่ให้ได้ รอดูไปเถอะ ข้าจะแก้แค้นพวกเจ้าทั้งหมด รอข้ากลับไปก่อน เอียเซิงเนี้ยหลี่ หลงชา เราโดนเอียฮานหลอกเขาให้แล้วล่ะ เจ้าคิดว่ายังไง เอียเชิงผู้นั้นมันยังไม่ตายเลยนะ แถมมันยังทำให้เซินหงและตระกูลศักดิ์สิทธิ์ถูกกวาดล้างกันหมด มันหักหลังพวกเราแน่ๆ ถ้าข้ารู้ก่อนหน้านี้แล้วก็ข้าสังหารมันทิ้งไปแล้วแน่ๆ ตอนนี้พวกเราก็ไม่รู้ว่ามันไปหลบอยู่ที่ไหน พวกเราส่งคนไปไล่ตามดีไหมล่ะ ไม่ต้องหรอก เอียฮานนั้นไม่ได้โกหกเรา มันวางยาให้เอียเชิงจริงๆ แต่ว่าเหตุใดที่เอียเชิงนั้นไม่ตาย พวกเราก็ไม่รู้ คิดว่ามีใครสักคนถอนพิษนั้นได้แน่ๆ เป็นใครกัน ก็จะเป็นใครล่ะ ก็ผู้ที่วางค่ายกลหมื่นอสูรไงล่ะ คนนั้นย่อมเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยเอียเชิงได้เช่นกัน งั้นก็สรุปได้ว่าเอียฮานนั้นเป็นผู้ทรยศต่อเมืองกอลี่ ถ้ามันเอาข่าวของเมืองกอลี่ไปหาตระกูลอื่นๆล่ะ บัดซบยิ่ง ถ้าหากเจ้านั่นคิดจะขายข้อมูลไปให้พวกอูกุยด้วย เอียฮาน เจ้าหมาจนตอก มันจะต้องทำแบบนั้นแน่ๆ โอ้ยถ้าเรื่องนี้ถึงหูท่านจอมมารแล้วก็พวกเรามีหวังโดนลงโทษแน่ๆ ตอนนี้ท่านจอมมารฝึกฝนตัวเองอยู่ อย่าได้รบกวนท่าน เราทำได้แค่จับตาดูเพียงเท่านั้น แม้ว่าพวกอูกุยจะมีผู้เชี่ยวชาญระดับกึ่งเทพอยู่3 คน แต่พวกมันออกจากที่นี่ไปพร้อมกันไม่ได้หรอก เมืองกอลี่ยังมีลูกไม้อีกเยอะ ที่พวกมันยังไม่เคยพบเจอ แม้กระทั่งข้ายังโดนมาแล้ว สรุปได้ว่าพวกอูกุยไม่อาจยึดเมืองกอลี่ได้อย่างง่ายดายหรอก ส่งคนไปสอดแนมพวกมันไว้ก็พอ ส่วนพวกเราสิ่งสำคัญที่สุดคือรีบรักษาอาการบาดเจ็บ รู้แล้วข้าจะรีบทำทันที ผู้เยี่ยมยุทธระดับกึ่งเทพงั้นเหรอ ใช่ นั่นน่ะหมายความว่าพวกมันเลยจุดสูงสุดอย่างระดับตำนานไปแล้ว ถึงอย่างนั้นพวกมันก็ยังไม่เข้าใจถึงพลังของสัจธรรม เรียกได้ว่าอีกเพียงก้าวเดียวเท่านั้นก็จะเป็นระดับวิญญาณเทพแล้ว พวกกึ่งเทพส่วนใหญ่จำเป็นต้องรอจนกว่าวิญญาณเทพจะดับสูญ หรือไม่ก็รอให้เข้าถึงแก่นแท้ของพลังสัจธรรม เพื่อที่จะก้าวไปสู่จุดยืนของวิญญาณเทพคนก่อน ไม่มีใครรู้ว่าต้องใช้เวลาอีกกี่ปี โดยเฉพาะเจ้าแห่งเมืองใต้พิภพก็แข็งแกร่งกว่าพวกมันมาก ยิ่งไปกว่านั้น พี่สาวเทพธิดาท่านจับความรู้สึกอะไรได้หรือเปล่า ข้ารู้สึกถึงพลังสัจธรรมของเขาตั้งแต่มาที่นี่แล้วทำให้สามารถรับรู้ได้ทุกพลังสัจธรรมในโลกใบนี้ เขาเป็นคนปล่อยไอเย็นออกมา ที่แห่งนี้ไม่เห็นจะเย็นตรงไหนเลย ร้อนจะตาย ไม่รู้เหมือนกันสิ แต่ว่าตอนนี้คิดว่าเขาน่าจะอยู่ระดับชะตาสวรรค์ไปแล้วล่ะ ข้าเคยได้ยินมาว่าเจ้าแห่งเมืองใต้พิภพไม่ได้ปรากฏตัวออกมาเป็นร้อยๆปีแล้ว แสดงว่าข้าคงจะหาตัวเขาไม่ได้ง่ายๆแล้วสิ แต่ข้าก็ไม่เคยคิดเลยนะว่าเมืองใต้พิภพจะมีสิ่งมีชีวิตหลากหลายเผ่าพันธุ์รวมกันได้แบบนี้ ไม่เคยคิดเลยจริงๆ
ได้ยินมาว่าตระกูลอสูรโลหิตและตระกูลผนึกหยกได้ต่อสู้กันเมื่อ 2-3 วันก่อน ตระกูลผนึกหยกกับบาดเจ็บล้มตายไปไม่น้อย สู้กันทำไมกันนะ พวกนั้นน่าจะหาทางสงบศึกจะดีกว่า เช่นนั้นแล้วโลกใบนี้จะได้อยู่อย่างงดงาม
เฮ้ย เสียงโกเลมเพศเมียน่าขนลุกเป็นบ้า
พวกมันทั้งสองตระกูลเข้าไปในหอคอยมรณะ9ชั้นแล้วพบเจอแผนที่สมบัติ แผนที่สมบัติของหอคอยมรณะ9ชั้นงั้นหรือหอคอยนี้รู้กันอยู่ในทั่วล่าว่ายิ่งลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งอันตรายมากเท่านั้น ตระกูลผนึกหยกได้เหมือนกับลนหาที่ตายเข้าไปสู้กับพวกอสูรโลหิต เจ้าพวกมนุษย์นี่ไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าใครเป็นนายของที่นี่ มันคิดว่าตัวของมันนั้นเก่งเสมอ แต่ก็ไม่เคยอยู่ได้นานนับพันปี แล้วใครเป็นนายของที่นี่กัน พวกอสูรโลหิตอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่าแน่นอนว่ามันก็ต้องพวกมนุษย์หินแบบเราน่ะสิ
น่าสนใจดีนี่ ตระกูลผนึกหยกคงเป็นกลุ่มของพวกมนุษย์งั้นสินะ สุราในที่นี้ยากที่จะดื่มด่ำจริงๆราวกับกลิ่นของเศษดินยังไงอย่างนั้น หรือเขาใช้พวกลาวามาหมักสุรากันแน่ เอาน้ำของข้าดีกว่าแฮะ
จริงสิ พวกตระกูลอูกุยนะ พวกมันมีนักจารึกอักษะคนใหม่ด้วยนะ ใครนะ นักจารึกอักษะที่จะสามารถขัดเกลาให้ศาสตราวุธมีคุณสมบัติที่ดีมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้ตระกูลอูกุยได้รับเงินมากขึ้นอีกด้วย ใน 15 เมืองนั้นมีนักจารึกอักษะอยู่แค่ 6 คนเอง นักจารึกระดับพื้นฐานเพิ่มคุณสมบัติของอาวุธได้เพียงแค่ไม่กี่ส่วนเท่านั้น แต่นักจารึกส่วนใหญ่ค่อนข้างหายาก ต้องนักจารึกอย่างท่านผู้อาวุโสเอียเท่านั้นที่จะเรียกว่าของจริง คนแบบนั้นนับว่าเป็นสมบัติของชาติเลยล่ะ
นักจารึกระดับพื้นฐานอย่างนั้นเหรอ แสดงว่าในที่แห่งนี้นักจารึกอักษรได้รับการยกย่องเป็นอย่างมากสินะ แล้วระดับของข้านี่จะอยู่ที่ระดับไหนกันแน่นะ ถ้าหากมีแค่6คน ถ้าข้าไม่อยู่จุดสูงสุด ก็น่าจะใกล้เคียงพอสมควร
นี่น้องชาย ดูๆไปแล้วเจ้าไม่เหมือนคนของศิลาธมินเลยนะ
โห เหตุใดท่านถึงมองออกได้ล่ะนี่ คนคนนี้มีพลังอยู่ที่ระดับแบ็กโก
ข้าน่ะรู้จักมนุษย์ทุกคนในเมืองศิลาธมินดี ในที่แห่งนี้น่ะไม่มีใครกล้าไปไหนมาไหนคนเดียวหรอก ข้าก็เลยคาดเดาว่าเด็กน้อยอย่างเจ้าคงไม่ใช่คนจากที่นี่นะ
โอ้
ข้าหลัวเจี้ยนจากตระกูลผนึกหยก และเจ้าล่ะน้องชาย
เนี้ยหลี่
ตระกูลผนึกหยกของเรารวบรวมผู้เชี่ยวชาญที่เป็นมนุษย์อยู่มาก เพื่อขยายพื้นที่ให้แก่ชาวมนุษย์ มีเพียงแค่เรื่องนั้นเท่านั้น พวกเราต่างทำทุกอย่างเพื่อที่จะสนับสนุนให้คงอยู่ต่อ ว่าแต่น้องชายเจ้าสนใจจะเข้าร่วมกับตระกูลผนึกหยกของข้าไหม
ตระกูลผนึกหยกดูๆไปแล้ว พวกเขาน่าจะมีผลประโยชน์ต่อเมืองกอรี่ไม่มากก็น้อยแฮะ ในโลกใบนี้นั้นยังมีอาณาจักรที่มีมนุษย์อาศัยอยู่มาก ตราบใดที่พวกเขามีผลประโยชน์และมีศัตรูร่วมกัน พวกเราก็สามารถจัดการหาข้อสรุปลงตัวได้ ได้สิ แต่มีเพียงข้อแม้ อย่าคาดหวังจะกำจัดการกระทำของข้า
ผู้คนในตระกูลไม่ได้ถูกบังคับ แต่ทุกคนต่างก็อยู่ร่วมกันอย่างปฏิสุข ฮ่า มันหอมยิ่งนัก นี่มันของดีนี่นาน้องชาย ตั้งแต่เกิดมาจนเติบใหญ่ ไม่เคยลิ้มรสรสสุราชั้นดีแบบนี้มาก่อนเลย นี่มันช่างเหมือนกับน้ำทิพย์จากสวรรค์ยิ่งนัก น้องชายช่างเป็นคนที่ใจดีจริงๆ ฮ่าฮ่าถ้าหากท่านไม่มีข้อบังคับแก่ข้า ข้าเองก็จะเข้าร่วมกับท่านอย่างโดยดี ยินดีต้อนรับเนี้ยหลี่ตระกูลของเรามีผู้เชี่ยวชาญระดับกึ่งเทพอยู่2คน ความแข็งแกร่งของตระกูลเราอยู่ระดับที่3ของดินแดนนี้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าตระกูลเรากำลังมีปัญหากับพวกตระกูลอสูรโลหิตอยู่ ซึ่งถ้าหากเจ้าเข้าร่วมแล้ว เจ้าเองก็ต้องร่วมชะตากรรมไปกับเราด้วย แล้วตระกูลอสูรโลหิต พวกมันอยู่ลำดับที่เท่าไหร่กันล่ะ พวกมันคืออันดับหนึ่งในเมืองศิลาธมินนี้ ส่วนที่2ก็คือตระกูลอูกุย แต่ระดับความแข็งแกร่งของพวกมันแตกต่างกันมาก แน่นอนว่าพวกมันมีระดับกึ่งเทพอยู่ถึง5คน โอ้ แต่เป็นเพราะว่าพวกท่านแย่งแผนที่สมบัติกันงั้นสินะ เอ๊ะ เจ้ารู้ได้ยังไงกัน ก็เจ้าพวกนั้นคุยกันเสียงดังจะตาย งั้นก็คงไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องปิดบังในเมื่อน้องชายรู้เรื่องนี้แล้ว เพียงแต่นั่นน่ะมันไม่ใช่ฉบับสมบูรณ์เท่าไหร่นัก พวกมันและเราต่างก็มีแผนที่กันอยู่คนละครึ่ง ถ้าหากต้องการทำให้มันสมบูรณ์ก็จำเป็นต้องเอาสองส่วนมารวมเข้าด้วยกัน พวกเรายังไม่รู้ว่าสมบัตินั้นอยู่ตรงไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าในเนื้อหาเหล่านั้นมีใจความอะไรอยู่บ้าง พวกมันไม่ได้บอกตรงๆว่าต้องการแผนที่ แต่กลับใช้วิธีกดพวกเราทุกเส้นทาง แสดงว่าตระกูลอสูรโลหิตเรืองอำนาจเหนือกว่าตระกูลอื่นๆในดินแดนแห่งนี้ ที่น่าสนก็คือที่นี่กลับมีผู้แข็งแกร่งระดับตำนานอยู่เต็มไปหมด ข้าจะจัดการเรื่องพวกนี้ยังไงดี ตระกูลผนึกหยกก็เป็นเผ่ามนุษย์ ซึ่งน่าจะมีประโยชน์ต่อเมืองกอรี่อยู่ด้วย ข้าสงสัยว่าที่ใดคือหอคอยมรณะ9ชั้น หอคอยมรณะ9ชั้น ที่นั่นเป็นกองทัพของมนุษย์และพวกสัตว์อสูรต่อสู้กันเป็นเวลานับพันปี พลังงานแห่งความตายที่ออกมาจากศพได้เปลี่ยนพื้นที่ทั้งหมดให้กลายเป็นพื้นที่แห่งความตาย ไม่มีต้นไม้ใบหญ้าที่สามารถเกิดขึ้นที่นั่นได้ ภายในนั้นลือกันว่ามีสมบัติมากมายซ่อนอยู่ ที่แห่งนั้นไม่ได้เป็นที่ปลอดภัยเท่าไหร่ แต่ผู้เชี่ยวชาญของตระกูลเราได้เข้าไปค้นหาอยู่เรื่อยๆ แสดงว่าคือสนามรบโบราณสินะ หรือสถานที่แห่งนี้ที่พี่ยู่เหยียนเคยกล่าวไว้ไม่ผิด คงจะเป็นสถานที่แห่งความทรงจำที่เจ็บปวดสำหรับนาง สหายของนางนับไม่ถ้วนจากตระกูลมนุษย์เสียชีวิตลง กายศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องแตกสลาย ทำให้เหลือเพียงแค่ดวงจิตที่ต้องอยู่เพียงลำพัง ได้รับทุกข์เป็นเวลานาน จริงสิ มันน่าอายที่ข้าจะดื่มสุราชั้นเลิศแบบนั้น ถ้าเอาของแบบนี้เข้าประมูลแล้วก็คงสามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลพอควร ข้าเองก็ไม่ได้มีของอะไรมากมาย แต่ข้าจะมอบดาบที่มีจารึกอักษรเล่มนี้ให้แก่เจ้า แทนคำขอบคุณจากข้า จารึกอัคคีระดับเงิน วัสดุที่ใช้ทำดาบเองก็ไม่ได้แย่นะ แต่ดาบของข้าดีกว่าตั้งเยอะเลยอะข้ามีดาบของข้าอยู่แล้ว สิ่งนี้พี่หลัวเก็บเอาไว้เถอะ เอ๊ะ แต่นี่สิ่งนั้นคือสิ่งที่ถูกจารึกอักษรพื้นฐานลงอักขระให้ใช่ไหม ใช่แล้ว นี่ได้รับการจารึกอักษรพื้นฐานเอาไว้ การที่จะหานักจารึกอักษรระดับพื้นฐานสักคน เป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะ มันไม่ได้หากันได้เจอง่ายๆแบบนั้น พวกเราต้องเสียเวลาไปมากมายตั้งเยอะ เพื่อที่จะได้อักขระนี้มา พลังอาวุธมันจะเพิ่มขึ้นได้หลายเท่าตัวเลยนะ ถ้าแค่อักขระแค่นี้ข้าเองก็ทำได้นะ
โอเคครับคำถามวันละหนึ่งคำถามของเรานะครับเมื่อไหร่ผมจะมีแฟนเหรอพี่ฮ่าฮ่าโอเคครับถ้าเกิดว่าอยากมีแฟนนะครับแล้วชอบใครนะครับพี่ก็ตอบยากนะแต่ว่าถ้าเราแอบชอบใครเนาะเราลุยเข้าไปเลยครับไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าสมัยพี่เรียนม.ต้นน่ะพี่ก็เคยคิดเหมือนเราเลยว่า แบบแอบชอบคนนึงอยู่เนาะแบบ3ปีแล้วอ่ะจนเรียนจบแล้วก็ยังไม่ได้บอกความรู้สึกอะไรอย่างงี้สุดท้ายก็แบบปล่อยเวลาผ่านไปเฉยๆ3ปีโดยที่ไม่ได้บอกความรู้สึกนะครับย้อนกลับไปก็รู้สึกเสียดายนะครับโอเคครับไว้เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับ